แก้วเด
ดีพี่เจมส์
กูเพิ่มป้อมแก้ว
ว้าว โอ้ยพี่ลูกศิษย์เลย
โคตรสวยอะพี่
ไหนอะ
ช่วงแพงๆนี่พีคๆนะต้องมีเจ็ดพันนะ
ใช่เหรอ
ตอนนี้ในเว็บก็ขายกันอยู่
นี่ปู่เพิ่มป้อมแก้วนี่พี่เป็นลูกศิษย์เหรอนี่นี่ดูพยันนี่
ตอนนี้ในเว็บก็ขายอยู่สี่พันฝ่าห้าพัน
เหรอ
เอาสามพันเอาให้พี่เลยนะสามพันทุนมาสองพันห้า
มันจะถึงเหรอเจมส์
ทุนมาสองพันห้าแล้วลูกพี่
พันห้าได้ไหม
อุ้ยพันห้าขาดทุน
เจมส์พระมันก็ไม่ได้ขายง่ายหรอก
โอ้โหพี่พัมขายได้สี่พันนู่น
ใช่เหรอ กูจะเชื่อมึงอีกไหมเนี่ย
ห้านิ้วโอ้โหเจ็ดรอบแล้วเนี่ยพี่
สองพันแล้วกัน
สองพันทุนทุนเลยดิพี่ขออะไรหน่อยไม่ได้เหรอ
หืมสองพันชนทุน
เอาให้พี่เลยนะสามพันทุนมาสองพันห้า
มันจะถึงเหรอเจมส์เมื่อกี้ทุนสองพันห้าไม่ใช่เหรอ เราหลอกทุนเหรอ
ใช่เหรอวะพี่
ใช่ดิ
สองพัน
มึงนี่ไม่โดติดบางอีกแล้วเจมส์
ทุนสองพัน
ทุนสองเมื่อกี้มึงบอกสองพันห้าเอาสามพันอยู่เลย เฮ้ยมึงเก่ายังวะ
โอ้โหพี่
เจมส์ทุนสองพันห้าเอาสามพันนี่บังเลยเนี่ย อ่าซื้อช่วยหมาไปทีนะกัน
ขอขอขอเพิ่มร้อยในเติมมัน
เออเออเออเดี๋ยวกูโอนไปให้อ่ะบัญชีเดิมเลย
คิดว่าเป็นค่าส่งแล้วกันพี่
มึงนี่ทนโกหกทุนนี่พอขอค่าน้ำมันอีกเหรอ
เออนะนะ
โอ้เจมมึงมันหลายอย่างอะเนี่ย
ออกไป ฝากฝากไว้ในช่องฟิต